มาค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาตำบักหุ่ง ตำส้มตำ รู้สึกมันบ่ส่วงบ่ห่าวเลยพี่น้อง กินกับกุ้งแห้งเนาะพี่น้อง อันนี้ใส่มันเหมิดรส หอยดองเจ๊ไพเรา ใส่หอยดองเน้นๆ พี่น้อง ใส่หลายๆ อู้ จะเป็นจั่งใดเนาะบัดนี้ หลายแตก ปลาร้า ใส่ทุกยี่ห้อเลยจ้ะ น้ำตาลนะจ๊ะพี่น้อง แม่บังอรจะกินหวานนิดนึง ผงนัวจ้ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่อุบาทว์อุบาย หมอยหลายๆ ล้นหมด <laughs> ยั่วๆ ก่อนพี่น้อง หอยดองเน้นๆ มะกอพระเอกของเฮา เห็นบ่พี่น้อง ขอชิมก่อนนะ เป็นไง รสชาตินัวได้ที่ละ เทใส่นี่เลยจ้ะ มา กุ้งที่เฮาจัดเรียงไว้ งามแหน่บ่งามแหน่ก็ซ่างเนาะพี่น้อง เพีย เห็นบ่ โอ้ย แดงจึ่งขึ่ง นัว น้ำลายแตกพี่น้อง มา มาสวบกันเลยจ้ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ แม่บังอรได้เปลี่ยนช่องแล้วเด้อจ้า เปลี่ยนชื่อช่องให้มันอินเตอร์ขึ้นมานิดนึงเนาะ เพราะว่าเฮาก็มีเพื่อนชาวต่างชาติเนาะจ้ะ จั่งเขาบ่มีแป้นไทยอีหยังแบบนี้ เฮาก็เลยเปลี่ยนชื่อให้ทันสมัยขึ้น จากแม่บังอรม่วนซื่นนอร์เวย์ก็เป็น Bangorn In Norway แม่บังอร ว่าซี้เด้อ ถ้าผู้ใดหาอันม่วนซื่นนอร์เวย์บ่พ้อก็ <laughs> พิมพ์ Bangorn In Norway แม่บังอรซั้นเด้อจ้า ก็คิดหนักอยู่ว่าถ้าเฮาใช้ภาษาอังกฤษ อัน Bangorn In Norway เนาะ มันอาจสิไปซ้ำกับคนอื่น ถึงเวลาที่พู้นแหละ พู้นแหละ <laughs> ยามเฮาเปิดสร้างรายได้อาจจะมีปัญหาอันทำช่องซ้ำจั่งซี้เนาะ แม่นบ่ค่ะ ความหวังสูง <laughs> ขำอยากหัวพี่น้อง อันตอบคอมเมนต์เพื่อน อันไปเบิ่งคลิปให้เพื่อนหลาย อันปวดบ่าไหล่ ป๊าด ฉันเมื่อคืนนี่แบบม่องแท่งแบบหลับกลางอากาศซี้เลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ บ่แม่นของง่ายเด้เนาะ เบิ่ง เฮามาฝอยกันหลายเนาะ <laughs> น้ำลายแตก มา เฮามาสวบกันเลยจ้ะ มื้อนี้ก็ย้านเผ็ดเนาะจ้ะ ก็มีแนวแก้เผ็ด วาฟเฟิล วาฟเฟิล แล้วก็อันนี้ แยมสตรอเบอรี่ แล้วก็มีผักแกล้มนำจ้ะ บ่มีหม่องวางเนาะ <laughs> ก็ได้เท่านี้แหละจ้ะเพื่อนๆ ยับเข้ายับออก กะเริ่มสิเซ็งแล้วตำบักหุ่ง ขนมเส้น มื้อนี้คิดอยู่ว่าสิคุ้ยมือหรือสิเฮ็ดจั่งใดซั่นเด้ โอ้ย ฟ้าวใส่หลายเนาะพี่น้อง จั่วตัวลงมาโลด ใส่มือโลดเปียงเนาะพี่น้อง ขอซิมจักคำก่อน บ่ได้กินโดนแล้ว แซ่บเนาะ กุ้ง ถ้าบ่จะ ส้ม วิตามินซีพี่น้อง ดีดใส่ตาเจ้าของซะ แลบลิ้น คำนี้พี่น้อง เยอะๆ กุ้งนี่ลวกบ่ค่อยสุกดีจ้ะ ลวกสุกหลายมันแข็งเนาะ อืม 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 สึกกี่โมงอ่ะ อ่ะ เผ็ดอยู่แล้วพี่น้องอืม อืม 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 แล้วมาตามพี่น้อง เอาไปวางคุณก่อน รู้สึกว่า จุกไว้แล้ว ของเหลือเด้ <laughs> บ่แม่นของใหม่เด้จ้ะ เผ็ดเนาะ ของลูก กินตอนเช้าไปโรงเรียน แม่ก็ต้องเก็บสแปร์ <laughs> ลำบากอยู่ช่วงนี้พี่น้อง รายรับบ่พอรายจ่าย แยมบ้านนี่เพิ่นเป็นแนวบีบดีอยู่แล้วเนาะ อิหยัง กินเผ็ดตบด้วยของหวานก็แม่นแล้วพี่น้อง แม่นหยังติแม่นแนวอ้วนฮะ เนี่ยสตรอเบอรี่ หน้าร้อนพี่น้องสตรอเบอรี่นอร์เวย์แซ่บแซ่บ ฮอดหน้าร้อนเดี๋ยวสิพาไปเก็บนะสตรอเบอรี่ บีบให้เบิ่ง เยิ้มๆ น้ำมันอ้วน เฒ่ามาแล้วอยากกินแต่ของหวานเนาะ ผู้ใดเป็นนะ เนี่ยสตรอเบอรี่ แซ่บ เย็นแล้วก็แซ่บ จริงๆ เขาต้องกินร้อนๆ นะพี่น้อง แล้วซ้ายเลี้ยวขวา เปิดคลิปหมู่ถิ่มไว้ แม่นคลิปไลฟ์สด ช้างก็บ่เหลือ กินเสือก็บ่อิ่ม ก็อิ่มกันหยังแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้แน่เด้อจ้ะ ช่องเปลี่ยนชื่อใหม่ Bangorn In Norway แม่บังอร ว่าซั่น <laughs> คลิปนี้ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย แฮปปี้